ISUZU HI-LANDER สองพันยี่สิบหก เกรด M มีอะไรใหม่ไปชมกันครับ ไฟหน้าใหม่ แอล อี ดี แบบ Modern Line กรอบไฟตัดหมอกดีไซน์ใหม่ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ multi-layer กล้องรอบคัน บันไดข้างดีไซน์ใหม่ แม็กขอบ สิบแปด ดีไซน์ใหม่ กันชนท้ายดีไซน์ใหม่ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่ แอล อี ดี แบบ Clear Lane ระบบ เอ ดี เอ เอส เต็มระบบเทียบเท่า มิว เอ็กซ์ กล้องรอบคัน พวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส เบาะคูแม็กดีไซน์ใหม่